ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องงาน TICA connect ครั้งที่ 8 ครับ งานนี้มีรายละเอียดอย่างไรมีที่มาอย่างไรนะครับ พูดคุยกับท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศท่านอุรีรัชต์เจริญโตครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านครับงาน TICA connect มีความเป็นมาอย่างไรครับท่านครับ
งาน TICA connect นี่นะคะ เป็นงานที่จัดขึ้นโดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านความร่วมมือด้านการพัฒนาของไทยที่ไปดำเนินการในประเทศต่างๆนะคะ โดยแต่ละปีนี้เราก็จะมีหัวข้อที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเป็น TICA connect ครั้งที่ 7 เนี่ยเราต้องจัดในรูปแบบออนไลน์นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนั้นนะคะ เราก็จัดในหัวข้อ Friends from Thailand นะคะ ซึ่งเป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศนะคะ
ครับ
สำหรับปีนี้นะคะ ซึ่งจะจัดเป็นครั้งที่ 8 เนี่ยเราจะจัดที่วิเทศสโมสรนะคะ กระทรวงการต่างประเทศในวันที่ 24 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคือเวลา 9:30 น.นะคะ จนไปจนถึง ช่วงบ่าย 15 นาฬิกานะคะ
ครับ
โดยหัวข้อสำหรับงานปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาสำหรับอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับวัตถุประสงค์หลักในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องการจะ เป็นเวทีสำหรับหน่วยงานด้านการพัฒนาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการพัฒนา แล้วก็กระชับความสัมพันธ์กับหน่วยงานคู่ร่วมมือของกรมความร่วมมือทั้ง ซึ่งมีทั้งหน่วยราชการไทยแล้วก็หน่วยงานต่างประเทศ รวมทั้งองค์กรและองค์การต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังเป็นโอกาสในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศที่เราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานนะคะ ตลอดจนเสริมสร้าง การรับรู้ความเข้าใจ แนวทางการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในโครงการในต่างประเทศ เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน แล้วก็การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประชาคมโลกนะคะ หรือที่เรียกว่า SDG และก็ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับคู่ร่วมมือในเศรษฐกิจ Bio Circular Green BCG Economy Model ด้วยค่ะ
ครับ พูดถึงธีมงานในปีนี้นะครับ เราใช้หัวข้อว่า Enhancing International Development Cooperation for Sustainable Future นะครับ อยากให้ท่านได้อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับธีมนี้หน่อยครับว่าคืออะไรครับ
คือโดยที่ประเทศไทยนะคะมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDG เนี่ยภายในปีคศ
ครับ
2030 นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วย เราก็เผชิญกับวิกฤตมากมายที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ส่งผลให้การพัฒนาเนี่ยมีความท้าทายให้เราต้องรับมือแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับวิกฤตใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นเนี่ยทางกรมความร่วมมือก็เห็นว่าการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาแล้วก็วางรากฐานความร่วมมือระหว่างประเทศที่เข้มแข็งเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยและประเทศต่างๆเนี่ยสามารถร่วมมือกันรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างมั่นคงแล้วก็ก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนได้นะคะ ในส่วนของกรมความร่วมมือนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเราก็เห็นว่าความร่วมมือใต้ๆหรือที่ เรียกว่าความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันเองแล้วก็ความร่วมมือไตรภาคีซึ่งเราดำเนินงานร่วมกัน3ฝ่ายนะคะระหว่างประเทศไทยประเทศคู่ร่วมมือแล้วก็ องค์การระหว่างประเทศเนี่ยเพื่อให้การสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆก็ยังคงเป็นรูปแบบการดำเนินงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่สำคัญนะคะกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเองจึงได้ดำเนินโครงการต่างๆที่เน้นการถ่ายทอดประสบการณ์องค์ความรู้ของไทยเนี่ยไปยังประเทศอื่นๆนะคะผ่านการส่งเสริมการใช้นวัตกรรมไทยในการให้ความสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนานะคะทั้งมิติสังคมและเศรษฐกิจเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าการดำเนินความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะสำหรับประเทศไทยและประเทศผู้รับเพื่ออนาคตแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันต่อไปนะคะ นอกจากนี้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เศรษฐกิจ BCG เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ของการดำเนินโครงการต่างๆของกรมความร่วมมือนะคะซึ่งเราก็ร่วมมีความร่วมมือกับ ผู้ร่วมมือต่างๆอย่างแข็งขันนะคะในสาขาความร่วมมือที่เรามีความสนใจร่วมกันนะคะทั้งในไทยเองในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ อื่นๆนะคะอย่างเช่น SC ของฝรั่งเศสนะคะ GIZ ของเยอรมนี
ครับ
ไลกาของญี่ปุ่นนะคะคอยก้าของเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ USA ก็ของสหรัฐอเมริกานะคะอันนี้ก็เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาร่วมกันนะคะ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยความร่วมมือหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพมันต้องอาศัยความร่วมมือและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะคะในส่วนนี้กรมเองก็ได้เชิญชวนภาคเอกชนไทยเข้ามาช่วยขับเคลื่อนการดำเนินโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนามาโดยตลอดนะคะทั้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะซึ่งภายในงาน TICA Connect ครั้งที่ 8 เนี่ยจะมีการนำเสนอผลสำเร็จอันหนึ่งที่มาจากการดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อประชาชนนะคะอย่างเช่นเราจะมีการเปิดตัวอินทนิน
ครับ
Drip Coffee เทพเสด็จนะคะซึ่งจะเป็นการต่อยอด โครงการความร่วมมือระหว่างกรมความร่วมมือคือ TICA เนี่ยกับไจก้าของญี่ปุ่น ที่ให้ภาคเอกชนไทยซึ่งในกรณีนี้ก็คือกลุ่มบางจากนะคะ
ครับ
มีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้โครงการการจัดการหลังเก็บเกี่ยวและ การพัฒนาชุมชนฐานรากสำหรับผลิตภัณฑ์ของชุมชนซึ่งก็คือกาแฟอาราบิก้านั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ดอยสะเก็ดพัฒนานะคะซึ่งจากความร่วมมือจากภาคเอกชนคือบริษัทบางจากเนี่ยก็นำไปสู่ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบจากผลผลิตของเกษตรกรนะคะก็มาอยู่ภายใต้ แบรนด์กาแฟดริปเทพเสด็จนะคะซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปในร้านกาแฟของอินทนินนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ส่วนของกรมความร่วมมือเองเนี่ยเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะสามารถนำรูปแบบความร่วมมือลักษณะนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับโครงการอื่นๆของเราต่อไปค่ะ
ครับด้วยบทบาทของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับก็เป็นหน่วยงานที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไปเผยแพร่ในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับในการที่เราไปคุยกับต่างประเทศแล้วก็นำเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เนี่ยเขาเข้าใจหรือว่าได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนครับท่าน
เป็นที่สังเกตนะคะว่าโครงการก่อนอื่นต้องบอกว่าเราต้องเราหมายถึงว่าในส่วนของกรมความร่วมมือเนี่ยเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้
ครับ ครับ
ในต่างประเทศนะคะเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงบริบท ในประเทศนั้นๆด้วยนะคะและส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้รับการโครงการที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้เนี่ยก็ได้รับการ ยกย่องนะคะหมายถึงว่าได้รับการไฮไลท์ว่าเป็น ตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือในลักษณะที่เป็นความร่วมมือใต้ๆหรือ South South Development Cooperation ค่ะ
ครับ
ก็จะมีหลายโครงการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบทวิภาคีหรือในรูปแบบไตรภาคีตัวอย่างเช่นโครงการที่เราไปช่วยดำเนินการในมองโกเลียนะคะ
ครับ
ร่วมกับทางเยอรมนีคือ GIZ นะคะเป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชนอันนั้นก็ได้รับการยกย่องจากองค์การสหประชาชาตินะคะว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของรูปแบบความร่วมมือไตรภาคีค่ะ
ครับแล้วรายละเอียดงานนะครับที่จะมีการจัดขึ้นนะครับคืองาน TICA connect ครั้งที่ 8 24 สิงหาคมก็พฤหัสหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็มีความยินดีที่จะเรียนให้ทราบว่านะคะงานในปีนี้เนี่ยเรามีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการเสวนาเกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือระหว่างกรมความร่วมมือและก็คู่ร่วมมือต่างๆในการขับเคลื่อนงานด้าน
ครับ
สภาพภูมิอากาศนะคะในไทยแล้วก็อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะอย่างที่ทุกท่านก็ทราบว่าอนุภูมิภาคของเราเนี่ยเราก็มีความเสี่ยงต่อผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้แทนแต่ละหน่วยงานนี้ก็จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นต่อรูปแบบ เศรษฐกิจ BCG นะคะซึ่งก็เป็นแนวทางการแก้ปัญหาเชิงนวัตกรรมที่จะช่วยลดผลกระทบเชิงลบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศแล้วก็สามารถบรรลุเป้าหมายการเติบโตที่ มีประสิทธิภาพและยั่งยืนในระยะยาวนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการเสวนาในหัวข้อเปิดประสบการณ์ การที่เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเผยแพร่ในต่างประเทศนะคะผ่านโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจากหน่วยงานที่มาร่วมดำเนินโครงการนะคะ ต่างๆที่นำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาในต่างประเทศนะคะเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรที่ปฏิบัติงานในโครงการSCP ในประเทศต่างๆเช่นที่ภูฏานกัมพูชาแล้วก็ที่ลาวนะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์รวมทั้งเรื่องราวความสำเร็จและความท้าทายในการดำเนินการโครงการเหล่านี้นะคะและในโอกาสเดียวกันเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวคู่มือการประยุกต์ใช้ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในต่างประเทศในเว็บไซต์ของกรมด้วยค่ะ สำหรับช่วงบ่ายนะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะคะ รวมทั้งการจัดนิทรรศการโดยผู้ร่วมมือของไทยนะคะหน่วยงานดำเนินงานของไทยการแสดงวัฒนธรรมโดยอาสาสมัครเพื่อนไทยที่ไปปฏิบัติงานครูสอนดนตรีสากลที่ลาวนะคะและยังมีเกมคาฮูทซึ่งเป็นเกมตอบคำถามออนไลน์ที่มีของรางวัลมากมายนะคะรับรองว่าไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนนะคะ
ครับ
ในปีนี้เนี่ยทางกรมคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ 400 ท่านนะคะทั้งจากคณะทูตองค์การระหว่างประเทศประจำประเทศไทยนะคะแล้วก็ยังมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งนักศึกษาต่างชาติที่ได้รับทุนจาก TICA ด้วยนะคะรวมทั้งสื่อต่างๆเนี่ยเข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ครับโอ้งานน่าสนใจมากครับที่จะมีการจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วผู้ที่สนใจจะไปเข้าร่วมงานได้ยังไงครับท่านครับ
ค่ะก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกภาคส่วนนะคะทั้งในไทยและต่างประเทศรวมทั้งน้องๆนักศึกษานักเรียนนิสิตต่างๆเนี่ยเข้าร่วมงาน TICA connect ครั้งที่ 8 นะคะโดยผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมงานที่วิเทศสโมสรกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ taiga-thaigov.mfa.go.th นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางสำหรับ ผู้ที่สนใจจะติดตามงานแบบออนไลน์นะคะก็สามารถเข้าชมได้ที่ Facebook ของกรมความร่วมมือหรือ TICA Cooperation อีกทางค่ะ
ครับแล้วครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอุรีรัชต์ เจริญโตอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ